จีนนะคะกำลังเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงานไฮโดรเจนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการลดปริมาณคาร์บอนจากเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นศูนย์ China Media Group รายงานนะคะว่าปัจจุบันจีนได้จัดตั้งกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานไฮโดรเจนขึ้น สาม กลุ่มในดินแดนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีเขตเศรษฐกิจพิเศษอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊าและแถบทะเลปัวไห่ซึ่งจีนกำลังเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมด้านนี้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการกำจัดคาร์บอนจากเชื้อเพลิงฟอสซิลให้เหลือศูนย์และจีนก็ประสบกับความคืบหน้าอย่างมากในการผลิตและจัดเก็บพลังงานไฮโดรเจนค่ะรวมไปถึงการสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐานของพลังงานไฮโดรเจนอีกด้วย ทั้งนี้ไฮโดรเจนนั้นเป็นสสารที่มีอยู่มากที่สุดในจักรวาลนี้สร้างขึ้นได้จากสสารที่มีไฮโดรเจนเป็นส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นน้ำเชื้อเพลิงฟอสซิลดังนั้นจึงถูกจัดให้อยู่ในประเภทของพลังงานแปรรูปและพลังงานไฮโดรเจนก็มักจะถูกแบ่งออกเป็นไฮโดรเจนสีเทาไฮโดรเจนสีฟ้าและไฮโดรเจนสีเขียวไฮโดรเจนสีเทานั้นเป็นก๊าซไฮโดรเจนที่พบเห็นได้มากที่สุดในปัจจุบันค่ะสร้างขึ้นมาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นหลักเช่นก๊าซธรรมชาติและถ่านหินซึ่งก็จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนออกมาระหว่างกระบวนการผลิตปัจจุบันนั้นพลังงานไฮโดรเจนส่วนใหญ่ในท้องตลาดก็เป็นชนิดนี้นี่แหละค่ะมีสัดส่วนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวของพลังงานไฮโดรเจนทั้งหมดค่ะ